เด่นของมันคือหยัง 789 นี่
มันฝักใหญ่ครับ ฝักใหญ่แล้วก็ในมันเลิกนะครับ
ฝักใน ในเลิก
ครับ
แกนนี่
แกนน้อยๆ นะครับ
แกนน้อยอีก
ครับ มันเปียก มันอยากติด อันติดปลายตัวมัน อันนั้นเสียบลง ต้องพยายามลูบดูๆ นะ ต้องให้มันจะว่างๆ แน่
โอ้ หม่องที่มันบ่ออกกันบ่
ครับ มันติดขี้ดินข้างใน ขี้ดินข้างใน
ขี้ดินข้างในมันเฮ็ดอัดฮูมันไว้บ่
ครับ ครับ มันสิอันอัด อันเม็ดมันสิบ่ลื่นไหลลงมา มันติดดินอยู่
โอ้ แสดงว่าเวลาเฮาหยอดเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งว่าอย่าให้ดินเปียกแฮง
ครับ ให้มัน ถ้าดินเปียกแฮงก็ต้องเช็คดูๆ อันตัวหยอดครับ
ตัวหยอดเนาะ
แม่นครับ ดินมันจะอัดทั้งในปากของมันน่ะนะ
โอ้ มันก็เลยเกิดอุบัติ
ถ้าดินผงนี่บ่เป็นหยัง ตัวนี้มันดินจะซุ่มๆ แน่นะตัวนี้
ตอนปลูกมันซุ่มๆ นะพ่อเนาะแต่ว่าตอนนี้มันแห้งแล้ว
ครับ ตอนนี้แห้งแล้วตอนนี้
ครับ นี่ถือว่าอีกเป็นปัญหาหนึ่งสำหรับมือใหม่
บัดมันไปค้างดิน บัดมันไหลลง เห็นบ่นี่ สี่ต้นก็มี
โอ้
นี่ครับ
ก็ผมว่าอยู่มันเป็นหยังบางหลุมคือหลายหลาย
มัน เม็ด เพราะมันไปค้างอยู่ในขี้ดิน บัดนี้ บัดลงก็ลงพร้อมกัน
โอ้ นี่ต้นนี้สี่ต้นเลยครับนี่
มันสองงานนี่มันได้ 6 ตันบ่ได้ปีกายนี่
สองงานนี่บ่
สองงาน งานหญ้าป่าหญ้ากับตัวนี้ ประมาณ 3 ไร่นี่มั้ง
3 ไร่
ตัวนี้มันงามอยู่ตัวนี้ แต่ว่า
3 ไร่ได้ 6 ตัน
แม่นอยู่ครับ แต่ว่าตัวนั้นมันบ่งามอะไร มันบ่เลยบ่ถือว่าไร่ละ 2 ตันนะ
โอ้ ตัวพุ่นบ่ถึงเนาะ แต่ว่าตัวนี้มัน
แม่น ตัวนี้พ่อพูนมาเฮ็ดได้ ตัวนี้งามอยู่ สองงาน งามอยู่
โอ้ สองงานนี่ นี่ครับ งานตัวนี้เพิ่น
ส่วนมากเขาปลูกได้ก็มี 2 ตันกว่าๆ ของผมบ่ได้ ได้เป็นบางบ่อนนะครับ
แต่ว่าสองงานพอได้ 2 ตันเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องคือเก่าครับ วันนี้พามาชมนะครับข้าวโพดนะครับ ที่เพิ่นกำลังปลูกแล้วใหม่ๆ นะครับ ประมาณ 7-8 มื้อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยกับคุณพ่อนะครับ เจ้าของแปลงว่าเพิ่นปลูกพันธุ์ใดนะครับ ปลูกแบบใดนะครับ บอกสู่พี่น้องมาฟังนะครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้องนะครับผม
เอา ผมชื่อนายอุทัย ศรีลม
ครับ อันนี้พิกัดแปลงอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านทุ่งสว่างตำบลหนองเทิง
ทุ่งสว่าง ครับ
อำเภอเดชครับ
พ่อปลูกข้าวโพดมาจักปีแล้วครับเนี่ย
4 ปีนี่แหละครับ
4 ปีนี่
ครับ
ประสบการณ์ 4 ปี ตั้งแต่ปลูกมานี่ใส่พันธุ์ใดมาเนี่ยนี่
แต่ปลูกมามีแต่ใส่ 339 เบิด
ไปที่พริก 339 เบิด
ครับ
ปีนี้เด้
ปีนี้ 789 ปีนี้
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ เพราะพันธุ์มันหายากก็เลย ไปจองล่วงหน้าเอาเลย พันธุ์นี่ก็ดี
โอ้
จองล่วงหน้า
มันขาดตลาด
ขาดตลาดแม่น
หาบ่ได้
ครับ หาบ่ได้
ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่เบิ่งเนาะ
เอาตัวนี้มาใส่ เขาว่ามันลงเก่า เขาปลูก พวกเขาปลูกปีที่แล้วเขาว่าบ่หนีกันว่าซั่น
789
ครับ
บ่หนี จุดเด่นของมันคือหยัง 789 นี่
มันฝักใหญ่ครับ ฝักใหญ่แล้วก็ในมันเลิกนะครับ
ฝักใน ในเลิก
ครับ
แกนนี่
แกนน้อยๆ นะครับ
แกนน้อยอีก
ครับ
อ๋อ พ่อก็เลยเอา 789 มาลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ปีนี้ปลูกจักไร่ครับทั้งเบิดนี่
แม่น มันพวกตัดเฟียงบ่ฮู้นะ ประมาณ 10 กว่าไร่นี่แหละครับ
10 กว่าไร่
ครับ
ก็คือปลูกไปนำบ่
ตัวนี้เฮ็ดตอนหน้าฝนนะ แล้วผมเลยปลูกก่อนนะตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เลยปลูกก่อน
ครับ
ตัวหลังนาเนี่ยพันปลูก
ตัวหลังเกี่ยวข้าวนี่แล้วกำลังย้ายฝุ่นนี่ละ
ตัวนี้ก็สิปลูกพันธุ์เดียวกันบ่พ่อ
แม่นครับ
อ๋อ นะครับ มาเบิ่งในแปลงบัดที่พ่อปลูกนะครับ นี่ 789 เนาะ
นี่มันเปียกมันอยากติด อันติดปลายตัวมัน อันนั้นเสียบลงต้องพยายามลูบดูๆ นะ ต้องให้มันจะว่างๆ แน่
โอ้ หม่องที่มันบ่ออกกันบ่
ครับ มันติดขี้ดินข้างใน ขี้ดินข้างใน
ขี้ดินข้างในมันเฮ็ดอัดฮูมันไว้บ่
ครับ ครับ มันสิอันอัด อันเม็ดมันสิบ่ลื่นไหลลงมา มันติดดินอยู่
โอ้ แสดงว่าเวลาเฮาหยอดเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งว่าอย่าให้ดินเปียกแฮง
ครับ ให้มัน ถ้าดินเปียกแฮงก็ต้องเช็คดูๆ อันตัวหยอดครับ
ตัวหยอดเนาะ
แม่นครับ ดินมันจะอัดทั้งในปากของมันน่ะนะ
โอ้ มันก็เลยเกิด
ถ้าดินผงนี่บ่เป็นหยัง ตัวนี้มันดินจะชุ่มๆ แน่นะตัวนี้
ตอนปลูกมันชุ่มๆ นะพ่อเนาะแต่ว่าตอนนี้มันแห้งแล้ว
ครับ ตัวนี้แห้งแล้วตอนนี้
ไอ้อยู่นี่พ่อใช้ระยะห่างหลายปานใดในการปลูก
อัน 75 ครับ
75 บ่ที่เห็น
แล้วก็นี่ กะเอาแล้วครับ กะเอา 75
75 เนาะ ก็สิมี
ครับ บ่ได้วัดดอกครับ กะเอา
ห่างแน่แคบแน่ ก็คือบ่ได้ใช้เครื่องหยังเลย เอาคนกะเอา
บ่ได้ใช้เครื่องเลย
โอ้
นะครับ คนสุกหลายคนมันก็ <laughs> พวกคู่แก่ผู้อันนี้ก็มี
ครับ อันนี้เครื่องหยอดพ่อนี่จักปากนี่ ต้นหยอดนะ
แปดครับ
แปดบ่
แปด
นี่คือความห่างของแปดมันเนาะ ระยะห่างระหว่างต้นมันเนาะ สิประมาณนี้
มัน 20 มันมีเครื่องเจ้าหนึ่งไปยืมเข้ามา มัน 25 เซนนะครับ
ระยะระหว่างต้นมันนั่นบ่
ครับ
25
25 กับ 20 นี่ สองเครื่องตัวนี้
โอ้ สองเครื่อง
แม่นครับ
สิมีตัวถี่ตัวห่างเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ เขาต้องการ 25 เขาก็ขยับออก
นี่ ผมเห็นบาง
นี่ เห็นบ่ตัวนี้มันสิห่างๆ เพราะว่าเครื่องตัวนี้
โอ้
นี่ตัวเครื่องบ่ได้ขยับ มันก็สิติดในนิดนึง เห็นบ่
มันก็บ่ตายโตเนาะพ่อเนาะ มีถี่มีห่างไปเนาะ
มันเครื่องสองอัน
มันขึ้นอยู่กับเครื่องเนาะ เครื่องตัวนี้ห่างแน่ เห็นบ่ระยะมันเนาะ
เขาปรับเอาได้นะ 25 เซน ตัวหนึ่ง 20 เซน ก็อยู่วางนี่ละ
10 เซน 25 อันที่มันบ่เกิดเนี่ยคือดินมันติดแม่นบ่นี่
ครับ
ที่มันเป็นเว้นว่างๆ นี่
ดินมันติดแล้วมันบ่ลง
โอ้ มันบ่ลงเนาะ นี่เนาะ เฮาต้อง
แม่นครับ
เฮาต้องเบิ่งดีๆ เนาะ
เบิ่งดูๆ อันดินแห้งสิบ่ปานใดดอก
โอ้ มัน
นี่ขนาดผมเช็คสุกอันตาโหดได้นี่
นี่ครับ ที่มันบ่เกิดนี่คือดินมันอัดหัว
อัดปลายอันที่มันติดดิน
หัวหยอดเนาะ
มันบ่คายในออกมานะ เครื่องสุก
นะครับ นี่ถือว่าอีกเป็นปัญหาหนึ่งสำหรับมือใหม่
บัดมันไปค้างดิน บัดมันไหลลง เห็นบ่นี่ สี่ต้นก็มี
โอ้
นี่ครับ
ก็ผมว่าอยู่มันเป็นหยังบางหลุมคือหลายหลาย
มัน เม็ด เพราะมันไปค้างอยู่ในขี้ดิน บัดนี้ บัดลงก็ลงพร้อมกัน
โอ้ นี่ต้นนี้สี่ต้นเลยครับนี่
มันบัดลงลงพร้อมกัน ที่บัดมันพังลงมา
โอ้ ดังนั้นเรื่องช่วงเฮาหยอดเนี่ยก็ต้องสำคัญเนาะ ดินก็อย่าให้เหนียวแฮง อย่าให้
ถ้าดินผงๆ นี่บ่ปานใดดอก
ดินผงๆ ยังดีนะพ่อ
ดินมันฝนตกมันเหนียวๆ แน่นะ ตอนปั่นก็ดีมัน
โอ้ นะครับ
ถ้าตัวอันหยอดแล้วมันบ่มา ของเขาเจ้าตกใส่ก็มี
ครับ
ต้นแหล่เลยเด้
ดังนั้นไผสิหยอดก็ให้เบิ่งดินดีๆ นะครับพี่น้องนะครับ นี่ปัญหาที่พ่อมันเจอคือนี่มันอัดฮูมันเนาะ
มันอัดฮูมัน มันคายบ่ลง มันติดในติดดินนะข้างในนั่น ต้องกดเบิ่ง ซุบอันตัวมันเยาะอันนี้
ครับ อยู่นี่พ่อใส่เมล็ดพันธุ์หลายปานใดแล้วนี่ จักถุงนะ
สองถุงยังอยู่ประมาณโลหนึ่งครับ ถุง 10 กิโล
ถุง 10 กิโล
ครับ
สองถุง จักไร่นี่ใส่สองถุงนี่
ประมาณ 4 ไร่กว่าเขาวัด
4 ไร่ใส่สองถุง
แต่ว่า 4 ไร่บ่ถึงเคิ่งหรอก แต่ว่าใกล้ๆ 4 ไร่น้อยหนึ่ง
ครับ ถือว่าบ่เบิดหลายปานใดเนาะ สองถุง 10 กิโล 20 กิโลที่สุดนะ
ถุงละ 10 กิโล สองถุงนะครับ ตอนยังประมาณโลหนึ่งนะครับ
อ๋อ ก็บ่ทันเบิดทุกโลเนาะ
ครับ
เพราะว่าผมเบิ่งระยะที่เพิ่นปลูกนะครับนี่
เด็กน้อยสูบน้ำมันก็ นี่ ตกแถวที่ก็ที่
นี่แถวมันก็สิห่าง
บ่ได้วัด แน่ บ่ได้วัดกัน
บ่ตายตัวนะครับ บาดนี้นี่พ่อได้ฮองปุ๋ยขี้ไก่หลายอยู่บ่นี่ ตอนปลูก
ขี้ไก่ประมาณ 60 พู้นแหล้วตัวนี้
นี่บ่ ในงานนี่
แม่นครับ
ทั้งเบิด 60 สอบ
ตัวเทิงพุ้น ตัวค่อย 80 90 ตัว โอ้ ตัวนั้นมัน 3 ไร่กว่า
งานนี่มันก็เกือบ 2 ไร่บ่พ่อนี่
เกือบ 2 ไร่
เกือบ 2 ไร่เนาะ
บางหน้าผมใส่ขี้งัวหลายนะ ผมก็เลยบ่จะเก่งปานใด คันฝุ่นมันต่อเนื่องก็สิลดลงหน่อยหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าบ่เคยใส่นี่ต้องเน้นๆ ปุ๋ยแน่เน้น
เป็นไง ขี้งัวดีบ่ เฮาใส่เบิ่ง
ดีครับ ขี้งัว
ดีกันบ่
แต่ว่าผมว่าดีกว่าขี้ไก่แล้ว แต่ว่ามันช้านะ แบบว่ามันเอาไปขยายอันยากนะครับ เอาออกไปอัน
ต้นมันน่ะใหญ่ช้ากว่าขี้ไก่บ่ หรือจังใด
ต้นมันสิงามโดน
บ่ ที่ว่าช้าน่ะคือมันยายช้า
ช้า แม่น คนเอาออกไปมันช้ากว่าขี้ไก่ ไก่มันหายเละเป็นสอบแล้วมันก็ออกได้ไวนะครับ
อ๋อ คือเวลาเฮาเอามายายเนาะ มันสิช้ากว่า
คุณจะสิโกนจะสิมายาย โอ้ย โดน
ครับ
แต่ว่าก็งาม
นะครับ
มันงามโดนกว่าขี้ไก่เด้
ไอ้ขี้งัวเนาะ
แม่นครับ
เป็นจังได๋ปีกายที่พ่อปลูกอยู่นี่นี่ เนื้อที่ส่ำกันนี่ ได้หลายปานใดผลผลิตปีกาย
มันสองงานนี่มันได้ 6 ตันบ่ได้ปีกายนี่
สองงานนี่บ่
สองงานเลย งานหญ้าป่าหญ้ากับตัวนี้ ประมาณ 3 ไร่นี่มั้ง
3 ไร่
ตัวนี้มันงามอยู่ตัวนี้ แต่ว่า
3 ไร่ได้ 6 ตัน
แม่นอยู่ครับ แต่ว่าตัวนั้นมันบ่งามอะไร มันบ่เลยบ่ถือว่าไร่ละ 2 ตันนะ
โอ้ ตัวพุ่นบ่ถึงเนาะ แต่ว่าตัวนี้มัน
แม่น ตัวนี้มันพอพุ่นมาเฮ็ดได้ ตัวนี้งามอยู่ สองงาน งามอยู่
โอ้ สองงานนี่ นี่ครับ งานตัวนี้เพิ่น
ส่วนมากเขาปลูกได้ก็ 2 ตันกว่าๆ ของผมบ่ได้ ได้เป็นบางบ่อนนะครับ
แต่ว่าสองงานพอได้ 2 ตันเนาะ ปีกายใส่แปซิฟิก 339 ปีนี้มาเปลี่ยนเป็น
สองงานนี่มัน 6 ตันนะ 789 ปีกาย ปีที่แล้ว มันหกอุ้มนะก็มัน
ครับ
มีงานมีน้ำยังหมดบ่ทันได้
ครับ บาดนี้พ่อมีเทคนิคจังได๋ในการปลูกข้าวโพดที่จะเฮ็ดให้มันนี่งาม ปุ๋ยใส่หลายปานใด
ปุ๋ยยูเรียนี่ก็ใส่ 2 ไร่ต่อสอบ แล้วก็เขาลางคนเขาก็ใส่ปุ๋ยหมักสมนำนะครับ แต่ว่าผมใส่แต่ยูเรีย
พ่อบ่ได้ใส่ปุ๋ยหมักบ่ ใส่แต่
ใส่ปุ๋ยหมักช่วงดอกครับ ผมใส่ปุ๋ยหมัก
ช่วงที่เราจะมาใส่ปุ๋ยหมัก
ครับ
ก็คือ ตอนปลูกใหม่ๆ เนี่ยพ่อได้เอาใส่ปุ๋ยเคมีฮองพื้นนำอยู่บ่นี่
เอาปุ๋ยยูเรียนะใส่นะครับ
ยูเรียใส่อัตราหลายปานใด ไร่หนึ่ง
สอบละ 2 ไร่นะครับ ไร่ละสอง
สอบหนึ่ง
2 ไร่ต่อสอบนะครับ โอ้ย ผมก็ว่าผิด
2 ไร่ต่อสอบเนาะ
ครับ
เฮาใส่ยูเรีย
ใส่ยูเรีย
บาดเทื่อที่สองเนี่ยพ่อมาใส่ช่วงใดบาดนี้
ใส่ช่วงประมาณที่ต้น 2 เดือนแหละครับ
2 เดือนพ่อมาใส่อีกเทื่อหนึ่งบ่
ครับ
ใส่สูตรใดบาดเทื่อที่สอง
ยังใส่ยูเรียอยู่ครับ
ยูเรียคือเก่า
ครับ
เอาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักตอนดอกนะครับ ผมใส่ตอนสุดท้าย
อ๋อ พ่อจะใส่แบบ
ตอนดอก ดอกกำลังจะออกฝัก ผมใส่ยูเรียกับหมากสมกัน
ตอนสุดท้ายยังผสมยูเรียอีก
ครับ
คือยูเรียบ่ปาได้เด้ซั่นน่ะ
บ่ปาครับ
โอ้ ใส่นำตลอดเลย
ยูเรีย ใส่ยูเรียตลอด
นี่คือเทคนิคที่พ่อใส่มาเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้เฮาเห็นผลผลิต
มันจะเฮ็ดลำต้น
ที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ โอ้ มันจะมาเร่ง มันจะมาเร่งช่วง
ลำต้น ใบหนาตึ๊ดแล้วยูเรีย
ครับ
เพิ่นสิบ่ไข่แพ้คือข้าวดอกเพิ่นนี่
เป็นไงปีกายนี่พ่อปลูกไอ้ 339 เนี่ย เจอพวกโรคหนอนพวกหยังหลายอยู่บ่ ลงหลายอยู่
หนอนลงแล้วประมาณบ่พออาทิตย์ดอก หนอน 4-5 มื้อต้องฉีดเด้
อ๋อ
4-5 มื้อต้องฉีด
ลงหลายแฮง
แม่นครับ
4-5 มื้อฉีดเทื่อนึง
หน้าแล้งสิบ่เร็วคือหน้าฝนปานใด
อ๋อ ต่อเฮาเฮ็ด
บ่เกินอาทิตย์แล้วต้องฉีด 4-5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งฉีด
ครับ บาดต้นนี้เฮาปลูกใหม่ๆ นี่ จักมื้อเฮาจั่งสิให้น้ำมันนี่
มันก็แล้วแต่ข้าวโพดนะ ข้าวโพดคันตามไปอบรมมาเขาก็ว่าให้มันเหี่ยวๆ ซะก่อนนะ
เบิ่งใบมันเอาบ่
แม่นครับ คันมันเหี่ยว คันมันเหี่ยวสิค่อยหดนะครับ
โอ้ ตัวนี้เฮาก็ปล่อยเลยเด้
แล้วปีกายนี่เดือนกว่าเด้ ปีกาย ปีที่แล้ว
ปลูกแล้วเดือนกว่าจั่งได้หดน้ำ
แม่น ปีกายฝนตกแน่น้อยหนึ่งปี ธรรมดามันก็เดือนหนึ่งมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วข้าวโพด
โอ้ ครับ อันนี้บ่ทันได้มีฝนตกใส่เทื่อเนาะ
บ่
ตัวนี้ปลูกใหม่
ดินทรายประมาณเดือนนี่ล่ะ
โอ้ นะครับ
ถ้าบ่มีฝนมาซอย ถ้ามีฝนมาซอยมันก็
มันยัง
ปีที่แล้วนี่เกือบถึง 2 เดือนแล้วก็ได้หด
โอ้ แสดงว่าปลูกใหม่ๆ นี่ผม
เขาเคยเบิ่งไว้ว่าคันเหี่ยวค่อยหด บ่เหี่ยวอย่าหดว่าซั่น
มันบ่มักน้ำหลายเด้ซั่นพ่อ
แม่น คันน้ำโหงตายเลยเพิ่นนี่
โอ้ นะครับ
น้ำโหงแช่โดนตายเลย
นะครับ
บัดตอนมันออกฝักออกดอกนี่แฮง คันไปโหงเป็นแอ่งนี่ตายเลยแหล้ว
ครับ โอ้ การปลูกใหม่ๆ เฮาบ่ต้องเป็นต้องให้น้ำเร็วเนาะ
เพิ่นบ่มักน้ำเปียกครับ แช่ พอเปียกๆ อ่อนๆ พอยุบๆ นี่ได้เลยนะ เคลื่อนได้เลย
ครับ โอ้ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ บัดมันอันนี้พ่อยังสิมาเดินระบบน้ำบ่
นี่แหละ ผมก็เดินแบบนี้ก็เอาสายยางเสียบหดเลย เอาสปริงเกอร์มันตั้งหดเลย
นี่บ่อันท่อน้ำพ่อ
นี่แหละมันอันได้ปลดออกนี่ละ
อันนี้คือระบบน้ำแบบสปริงเกอร์
สปริงเกอร์สองท่อนต่อตาเสียบนะครับ
สองท่อนต่อตาเสียบ
ครับ 8 เมตร 8 เมตรเสียบ ตาเสียบอันหนึ่ง
โอ้ พ่อให้ห่าง 8 เมตรเลยบ่
ครับ
ระยะมันนี่
มันสิ สปริงเกอร์มันสิถึงจูตีนเหง้าพอดี หลักสปริงเกอร์
มันสิพอดี
จากหลักนี่มาหาหลักนี่จูกันเลย มันจะคนกันเลยนะครับ
แสดงว่าอันท่อสปริงเกอร์เฮานี่ ที่พ่อเก็บไว้นี่ พ่อติดกาวบ่ได้เบิดแม่นบ่เนี่ย หรือจั่งใด
ตัวนี้ผมเดินตลอด เอาไว้ตลอดนะ บ่ได้กู้ ผมติดกาวเลยตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ติดกาวเอาไว้ตลอดเลย
ไว้ตลอด คันถ้าเดินแบบสิกู้นะ บ่ต้องติดกาวแล้ว มันกู้ยาก
ครับ ขนาดท่อที่พ่อใส่ได้อยู่นี่นี่
นิ้วครึ่งครับ
นิ้วครึ่ง แล้วก็มาเฮ็ดสามทางแยกให้มัน
สามทาง
ตัวนี้เอามาต่อสายยางออกไปเนาะ
เอาสายยางสูบเลย ไปปูดไปหดถอยดึงมาเลยนะครับ
โอ้ สายยางยาวบ่บาดนี้เฮา
ยาวก็แล้วแต่งานหน้านะครับ
ไปเกือบสุดข้างหน้าเลยเด้อสายยาง
พูดแล้ว ตัวนี้มันประมาณบ่ถึง 50 เมตรดอก แต่ว่า 40 กว่าเมตร
ความยาวมันเนาะ
แม่นครับ
โอ้ เขาสิใส่จั่งซี้
ตัวหุ่นตัวค่อย 50 เมตรแล้วตัวหุ่นมัน ครับ หน้าเวอร์ไปเลยนะครับ
บัดเวลาเขาเปิดเนี่ย เขาเปิดเท่าไหร่จักแถวนี่
เปิดเท่าหกตาหมดเลย
หกตาเลยบ่
แม่น แต่ผมว่าลงสาตัวผมเปิดแปดตาเลยตัวนี้
แฮงน้ำเขาถึงอยู่บ่ แรงดัน
คันลงสานี่ คันซัมเมอร์อันใส่ 2 นิ้วนี่ถึงแปดตัวเลย
โอ้ ถ้าใส่ซัมเมอร์ 2 นิ้วเนี่ย เอาแปดตัวก็ได้
ใส่มัน 2 นิ้วนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ใส่ 2 นิ้วอยู่ แต่ว่ามันเป็นบ่อน้ำนะ บ่แม่นสา มันได้หกตัว ปีที่แล้วหกตัว
ครับ
หกตัว สปริงเกอร์หกตาเสียบนี่ล่ะ หน้าตัวนี้เกือบสุดหมดแล้ว ตั้งเป็นแถวไปเลย
ตัวนี้ใส่ พ่อใส่ปั๊มซัมเมอร์บ่ ตัวนี้ต่อมานี่
แม่นครับ
ปั๊มยังจะแรงกว่า แรงเคิ่งบ่ หรือสอง
แรงเคิ่ง
แรงเคิ่งเท่านั้น
ใส่ 2 นิ้วแรงเคิ่งนั่นนี่ ตัวพุ้น
ก็สามารถ
ปล่อยเลย
ที่พ่อเปิดเทื่อละหกตาเนี่ยบ่ ใส่
เปิดเทื่อละหกตาครับ เร็วอยู่ แฮงอยู่ ดังอีกๆ อยู่
ครับ การให้น้ำนี่เฮาให้โดนบ่ เทื่อละเทื่อ ชั่วโมงหนึ่งบ่ จะเปลี่ยน
บ่ บ่ บ่
บ่ถึง
เบิ่งแล้วว่ามันเปียกแล้ว บ่มีดินทรายแล้วก็ยับเลยครับ มันบ่มักแฉะปานใด
โอ้
เบิ่งแล้วว่าบ่มีดินทรายเป็นจุดๆ มันคนกันมันก็บ่โดนเด้ล่ะ เพราะว่าตัวนี้ถึงตัวนั้น ตัวนั้นถึงตัวนี้กัน ก็ถอยๆ มาเรื่อยๆ
ครับ
เวลาขยับก็เสียบให้มันถึงตัวเก่าหั่น
ใช้เทคนิคง่ายๆ จังซี่เนาะ
ครับ
บ่ได้ยุ่งยากนะครับ คือพ่อใช้ตั้งแต่ระบบน้ำสปริงเกอร์มาตลอด
ครับ
เคยคิดสิเปลี่ยนเป็นระบบสายน้ำหยดอยู่บ่
บ่ ผมบ่ทันเห็น
บ่ทันได้เห็น
บ่ทันได้เห็น
อ๋อ
ได้ยินแต่เขาเว้า
ครับ เฮาเคยใช้จังซี่ก็ใช้จังซี่มาเนาะ
ใช้จังซี่ แบบว่ามันเห็นเขาเจ้าปล่อยน้ำใส่มันเสียหาย แบบว่าน้ำบ่เพียงมันสิเป็นแอ่งก้นกระทะ มันสิโหงแล้วมันสิเหลืองไปเลยนะ
ครับ
เห็นเขาปล่อยน้ำใส่
ตัวแบบปล่อยน้ำเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับ
ตัวนี้เฮาจะสปริงเกอร์
นะครับ ตัวนี้มันสปริงเกอร์คนทั่วยับเลย
โอ้ นะครับ
ถ้าว่าเปียกแล้วเรื่อยๆ มันก็เปียกไปเลย
หลักการพ่อนี่คือเบิ่งใบข้าวโพด
แม่น
คันมันเหี่ยวจั่งหด
เหี่ยวก็หด
คันบ่เหี่ยวก็บ่หด
คันหด คันเริ่มหดแล้วหดตลอดได้บาดนี้
แม่นบ่ครับ
แม่น คันเหี่ยวแล้วหดเลย หดหมุนเวียนไปอยู่นี่ล่ะ
โอ้
สองสามมื้อวนมาหาของเก่านี่ล่ะ
ครับ
อยู่ได้สองสามมื้อวนมาครับ บ่เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์เหี่ยวอีกแล้ว ประมาณอยู่สองสามมื้อก็ต้องวนมา
ครับ
ใส่ซัมเมอร์หลายโตนะ คันปลูกหลาย ผมใส่สามโตนี่
โอ้ นี่บ่ จักไร่ จักไร่พ่อใส่
ปีกายนี่ 12 ไร่
สาม 12 ไร่ใส่ซัมเมอร์สามโต
สามโตพู้นแหล้ว
โอ้ นะครับ เป็นจุดเป็นจุดเลย
ตัวหนึ่ง
ของไผของมัน
อยู่หั่นตัวหนึ่ง
อยู่หัวในตัวหนึ่ง ตัวนี้ใส่ไฟฟ้าเบิดบ่
ใส่ไฟฟ้าเบิด
อีกตัวหนึ่งเลย อยู่พุ้นโซลาร์เซลล์
ตัวนั้นโซลาร์เซลล์ตัวนั้น
มีตัวโซลาร์เซลล์ตัวหนึ่ง
แม่นครับ โซลาร์เซลล์เปิดลงสาเนาะครับ
โอ้ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์คือเอาปั่นจากซัมเมอร์ลงสาไว้
แม่นครับ
บ้านพ่อก็จังว่า
ผมว่ามันเปิดใส่แล้วมันได้แค่สองหัวนะ มันบ่แฮง
โอ้
ขนาดแดดมันได้แค่สองหัว แรงอัดบ่ได้
โซลาร์เซลล์เนาะ มันบ่แฮงเนาะ
มันบ่แฮง มันก็ไหลไปตามของแฮงของแดดเนาะ แดดจ้ามันก็ไหลไปซั่น
ครับ สู้แบบปั๊มแบบไฟฟ้าบ่ได้
สู้ไฟฟ้าบ่ได้
นะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่มีไฟฟ้านะครับ เพิ่นอาจจะใช้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์มันต้องเปิดยามกลางเว็นแหละ ใส่สาไว้ บัดนี้ซัมเมอร์ถ้าหดไปมืดมากเขาก็หดได้นะ แบบว่ามันใช้ไฟฟ้าแม่นบ่ล่ะ ดูดออกจากสา พอเปิดลงสาแล้วก็ทุ่มสองทุ่มเขาก็ค่อยปิดก็ได้ ได้ใช้ไฟฟ้าดูดต่อนะ
ครับ ครับ เพิ่นสิใส่แบบนี้เนาะ อยู่นี่เนาะ
โอ้ย เขาเจ้าจกสาหยัง เขาเจ้าปั่นไว้สาหลาย ทั้งอื่นทั้งนั้น
คือเอาซัมเมอร์อันโซลาร์เซลล์นี่มาปั่นในสาอย่างเดียว
แม่นครับ ปั่นหด หดบ่ได้ก็ได้นะ มันอยู่ในสาแล้ว น้ำอยู่ในสา
ครับ บัดนี้ ส่วนมากเขาก็ใส่ซัมเมอร์ต่ออีกบ่จากสามา หรือใส่แบบเป็นปั๊มแบบรอบเร็ว
ซัมเมอร์แหละ ผมเอาซัมเมอร์จุ่มลงนั่น
โอ้ ซัมเมอร์ที่กันบ่
ครับ ซัมเมอร์ไฟฟ้าจุ่มลงสา
ไฟฟ้ามันจะแฮงกว่ากันแม่นบ่พ่อ
แฮง
โอ้
นี่ดูในสา บ่คือดูในบ่อเด้ ดูในบ่อได้ อันซัมเมอร์ 2 นิ้วนี่ดูดได้แค่หกหัวนะครับ แต่ว่าตัวลงสานี่ดูด
ได้แปดหัวเลยบ่
แรงเคิ่งคือกัน แต่ว่าได้แปดหัวครับ
โอ้
แบบแฮง แบบ
ใส่สามันจะแฮงกว่าเนาะ
แฮงกว่าน้ำมัน โอ้ แล้วมันอยู่ในน้ำเนาะ บ่อน่ะมันฮูน้อยๆ เนาะ มันก็อยู่ในบ่อ
โอ้ ถือว่าเป็นความรู้อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับไผสิใส่ซัมเมอร์เนาะ
ถ้าผู้มีแหล่งน้ำเลยมีสาน่ะ โอ้ย หดคราวเดียว
ครับ
มันตั้งหลายหัวมันก็ทั่วไวนะครับ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ มื้อนี้ได้ความรู้หลายนะครับ ในการ
ส่วนมากเขาจะจกสาใหญ่แล้วเอาน้ำกักน้ำไว้ก่อนนี่ ว่าแต่แดดเปิดไว้เลย อันโซลาร์เซลล์เปิดเห็นตึงไว้เลยสา
ครับ อัดที่สาเจ้าของไว้เลย
มานี่จะหดยามคืนหดหยังก็ได้ เพราะน้ำมันออกมาอยู่ในสาแล้ว
ครับ ถ้ามีการปรุงน้ำนำบ่ วานี้ในสาเฮาเนี่ย
บ่ บ่ บ่
บ่ได้ปรุงบ่
บ่ได้ปรุงหยัง
อ๋อ
ดูดหดอย่างเดียว น้ำออกจากอันบ่อบ่ลงสา มันสิมีหยัง มันก็ปกตินะ บ่ได้สมอีหยัง
ครับ โอ้ นี่เป็นเทคนิคที่เพิ่นใส่ส่วนมากแถวนี้เนาะ
ปุ๋ยก็ใส่พี่
อ้าว นะครับ สุดท้าย อยากให้ฝากถึงพี่น้องมือใหม่ ที่จะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์คือคุณพ่อนี่นะครับ มีคำแนะนำอีหยังพี่น้องเขาแหน่
ครับ บ่มีหยังนะ มีแต่นี่แหล้ว คือเฮ็ดนี่ดิ
ครับ
คือผมเฮ็ดนี่ล่ะ
ก็คือถ้าจะปลูกใหม่ๆ คือเกี่ยวข้าวแล้วก็เฮ็ดคือพ่อนี่บ่
แม่นครับ เกี่ยวข้าวแล้วคือคันบ่อัดเฟืองออกก็ตัดเลย
ถ้าบ่อัด
มันสิไหม้ดีนะ มันคันบ่อัดออก
โอ้
ไหม้ดี แต่เพราะว่าผมมีงัวผมก็อัดออก
โอ้ พ่ออัดออกบ่นี่
แม่นครับ
อันนี้อัดออกบ่นี่
อัดออกมันก็เลยไหม้บ่ดี เพราะเฟืองมันบ่หลายนะ
โอ้ เฟือง
มันมีแต่ตอเนาะ ม้วนเฟืองเอาออกแล้ว
ก็จั่งมาจูด
ถ้าบ่มี บ่อัด บ่มีควายงัวก็ตัดเลย แฮงจูดไหม้ดีนะ
แฮงไหม้ดี
ครับ ไหม้ดี แล้วก็
เอ้า ถ้าเฮาอัดเฟืองไปแล้วบัดนี้ เฮาบ่อันนี้ บ่ตัดได้อยู่บ่ เฮาไถเลย
บ่ได้แล้ว ตัวนั้นที่มันสิไปค้างเมล็ด อันมันสิบ่อันนี้
โอ้ เม็ดมันสิค้างบ่
เม็ดมันค้างมันสิบ่ออกเด้บัดนี้
มันบ่ออก
แม่นแต่ไปไถถมตัวเฟืองไว้
โอ้ ครับ แสดงว่า
แต่ได้ขอให้ตัดแน่น่ะนะ ตัดดีที่สุด ตัดดีที่สุด
ครับ
มันบ่หมายเฮากวาดสุมไปนะ เก็บ
ตัดแล้วก็เผาแล้วว่า
เผาแล้วก็
ยาขี้ไก่
แม่นครับ
ยาขี้ไก่แล้วจะมาไถบ่
ยาขี้ไก่แล้วต้องพื้นฮองพื้นนี่พร้อม ปุ๋ยก็ยูเรียนี่ล่ะ ต่อ 2 ไร่ต่อสอบนี่ล่ะ
โอ้
2 ไร่ต่อสอบ
ใส่แล้วเฮาจะมาไถกลบบ่พ่อ
แม่น
ไถแล้วจั่งมาตี
ตีแล้วก็จะค่อยได้หยอด
โอ้ เฮ็ดแบบนี้ตลอดเลย
มันขึ้นต้นหมู่ต้นหยังเนี่ย ยูเรียนี่ มัน
ครับ เฮาก็จะบ่ได้ให้ปุ๋ยมันง่ายเนาะ มันก็กินปุ๋ย
แม่น มันก็กินทั้งฝุ่นกินทั้งปุ๋ยพร้อมกันนะ
ครับ
ต้นมันก็แข็งแรงไว
โอ้ โอเคเลย วันนี้ได้ความรู้หลายนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมอีกตอนมาหดน้ำ สิมาให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดไอ้ระบบน้ำสปริงเกอร์ที่พ่อว่านั่น มันหดได้เท่าใดจักหัวจักหัว สิมาเบิ่งนะครับ ว่าปั๊มแต่ละปั๊มที่พ่อใส่เนี่ยมันแฮงจั่งใด
ก็ธรรมดาบ้านเฮาก็ใส่แรงเครื่องแล้ว คันหลายกว่านั้นน้ำมาบ่ทันก็สิสะเมิดไหม้นะ
แม่นบ่ครับ
แม่นแล้ว สะเมิดไหม้ได้ คันน้ำมาบ่ทัน คันน้ำบ่ออกต้องปิด ฟ้าปิดนั่นเด้อ <laughs> สะเมิดสมัย
ครับ
ถ้าบ่มีน้ำขังไหม้เลยเด้สะเมิด
โอ้ ส่วนมากเขาสินิยมแรงเครื่องนะพ่อเนาะ
แม่น แรงเครื่องเราใส่เท่านี้ อู้ออกปั่นเครื่องสูบน้ำพุ้นล่ะ คันน้ำแฮงในบ่อนั่น
ครับผม
ออกตัวคือกัน
นะครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับ นี่ข้าวโพดเพิ่นกำลังปลูกเพิ่งได้ 7-8 มื้อนะครับ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาแล้วผมจะ
กำลังเริ่มเฮ็ดบ่ทันแล้วดอก
นะครับ บ่ทันแล้วเบิด พ่อเพิ่นยังสิปลูกอีกหลายอยู่ครับ
ปลูกอีกไปเรื่อยๆล่ะ มันเฮ็ดนำบ่ทัน
สิมาแวะเบิ่งขั้นตอนที่พ่อเพิ่นปลูกนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม
อันดับแรกเอาขี้ไก่ออกก่อน บ่พอจะเอาขี้งัวนะ ขี้งัวมันซ่า ก็เลยอยากปลูกรุ่นหมู่นะ
ครับผม โอเคครับ วันนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ